สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนี่แมคโครกำลังรวมตัวกันนะครับ นี่ กำลังตักดินครับ ตอนนี้น้ำกำลังมาครับ น้ำกำลังมาต้องช่วยกันก่อนนะครับเอาแมคโครมาตักดินกันก่อนนะครับ ตักถม ถมดินนี่ครับ โอ้โหนี่ถมเนินกันแล้วครับ เป็นเนินกันแล้วนะครับดูครับ โอ้นี่น้ำกำลังมาครับ นู่นน้ำมาแล้วว้ายโอ้แมคโครสีฟ้าแมคโครสีส้มโบเรนนี่แล้วก็มีแมคโครกำลังจะทำงานกันนะครับต้องดูกันนะครับว่าจะทำงานกันยังไงโอ้แมคโครโอ้ตักกันใหญ่เลยโอ้ย บู โอ้ แมคโครสีส้มนี่สวยมากครับโอ้สวยมากเลยว้าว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  บูนบูนบูน บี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  บี โอ้ติดดินติดดินเลยครับติดดินโอ้ติดดิน อ๋อ โอ้นี่ โอ้น้ำกำลังมาครับน้ำกำลังมาต้องดูกันต่อไปนะครับว่าโอ้เราจะป้องกันเขื่อนนี้ได้ไหมโอ้เขื่อนกำลังจะแตกน้ำมาเต็มเลยครับโอ้น้ำไหลจูเลยครับ โอ้น้ำไหลปู ปูปูเลยทำไงดีครับ ตักกันนะตักช่วยตักกันใหญ่เลยครับตื่น ตักกันใหญ่เลยครับปูน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง